ใครที่จะต้องไปเที่ยวยุโรปในช่วงนี้ก็อาจจะต้องติดตามพวกข่าวการประท้วง การ strike ปัญหาการเมืองของในหลายประเทศอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โดยเฉพาะนะคะ ตอนนี้ที่ประท้วงบ่อยแล้วเกิดการ strike ประท้วงหยุดงานของพวกสนามบิน รถไฟ ขนส่งสาธารณะอันดับหนึ่งเลยคือฝรั่งเศส เรานี่ก็เฉียดฉิวมากเลยนะ ไปแบบช่วงพอบินออกปุ๊บก็มีการประท้วงอะไรหลังจากนี้จะมีอีกนะคะวันอย่างคนจะไปฝรั่งเศสช่วงคาบเกี่ยวแบบถึง 18 หรือจะต้องออก 18 อะไรอย่างเงี้ยค่ะ กันยาอย่างเงี้ยก็จะต้องเช็คแล้วว่ามันจะมีอะไรที่เราจะรับผลกระทบไหม เนื่องจากว่าเวลาพวกเนี้ยเวลาเขาประท้วงอ่ะ แค่วันเดียวอ่ะแผนเรามันแบบมันเสียไปหมดเลยเนาะอย่างเช่น บินออกไม่ได้ บินเข้าไม่ได้สองก็คืออย่างอิตาลีอย่างเงี้ยค่ะ ผ่านไปแล้วไอ้ที่ประท้วงใหญ่เพิ่งผ่านไป แต่เหมือนกับคลับคล้ายว่าจะมีอีกสักราวๆช่วงปลายเดือนประมาณ 26 กันยาอะไรอย่างเงี้ยคนที่จะต้องบินเข้าบินออกอิตาลีหรือต้องใช้รถไฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะต้องเช็คสถานการณ์ดูอัมสเตอร์ดัมค่ะที่เพิ่งประกาศสนามบินนี้ก็หยุดทำการเลยหยุดเที่ยวบินหยุดอะไรต่างๆนานาเนาะที่สกีโพก็เรียกว่าภาพรวมของยุโรปตอนนี้เป็นอย่างเงี้ยค่ะมีการแบบประท้วงบ่อยมากทั้งรถไฟสนามบินเที่ยวบินอะไรต่างๆนานา Euronews เงี้ยค่ะก็ข่าวมักจะไวเชื่อถือได้ ก็หลักๆก็เป็นพวกแอปเว็บของสนามบินสถานีรถไฟอาจจะต้องติดตามไว้ในช่วงที่จะเดินทาง ก็เป็นเราหลักๆเลยก็คือเรื่องของการทำประกันค่ะ เวลามีประกันเงี้ยมันก็ช่วยได้เยอะเลยเนาะพวก flight delay flight cancel ทำการ cover ไว้ดีกว่าคอนเซปต์หลักๆนะคะ เราจะไปเที่ยวประเทศไหนเราหมั่นติดตามสถานการณ์ของเขาอะช่วงนี้เขามีอะไรที่มัน sensitive หรือเปล่า หรืออาจจะมีเหตุการณ์บางอย่างที่จะต้องปิดสนามบิน ปิดเส้นทางการเดินทางอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะเวลาบินไปแล้วเราไปติดข้างในแล้วจะบินออกก็ไม่ได้จะบินเข้าก็ไม่ได้อย่างเงี้ยมันเสียแผนไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ หยิบมาเล่าสู่กันฟัง